ผมนั่น
ไม่หยัง
กูซื้ออย่างก่อน
ทานินโอ้ย
โอ้ย
มาชูในหัวหน้าแต่จำฮอดชื่อเจ้าของกับบ่ได้
เออหักค่าตัวหัวหน้าเด้อค่ะ
มันเป็นมุก
โมแมนดอกความจริง
ท่านี่น่ะ ไปหาหมอยามา
เออ
ได้ยินข่าวว่าพี่เนตรชวีเนี่ยตั้งครรภ์สนอครับ
แม่ละลา
ตั้งคัน
ท้องอ่อนๆ
เอาเนี่ยชวี
แม่อย่างตับ
มึงเป็นมูลมันแต่เหิง
โอ้ย
เอาคือตั้งคัน
กูมีลูกกูมีลูกอีหามึงเขาก็เว่าอยู่หนึ่ง
โอ้ยมีลูก
มึงบ่เบิงติดตามว่ามีลูกนั่นนี่
อีพี
เอาอีนี่มาแต่ใช้อีก
ตั้งครรภ์
กูแต่งตัวบ่ทัน
บาสมาขึ้นไปคั่วสมตำคนใจแฟนๆเถอะน้องเก๋จามารี
เว่ากับเล่า
พี่เน
แต่กูเรียนบทบาท
ก่อน
ชวี
แล้ว
มีธุระแนวใดนอทานิน
เอา กับพี่เนชวีเนี่ยนะตั้งครรภ์
เออ
มีลูกอ่อนๆท้องอ่อนๆท่านี้น่ะ
เออ จ้าจ้าจ้า
อย่าลูกในครรภ์น่ะบอกแข็งแรง
เออ
กันเลยไปหาหมอดี ไปพ่อหมอยาดี
ยาดี
ยาดี
แม่นครับ
ว้ายตัวไหนบอกแน่บอกแน่
โอ้ยบ่เป็นเลขเป็นเบอร์
ที่
เป็นยาบำรุงครรภ์ครับ
นั่น
บำรุงขั้นว้าย
บู๊ยมาเป็นตาดีแท้
น่ะ
ยังวะ
พิเศษแนวไหนเป็นบ่
แบบ
ลูกในครรภ์ที่อยู่ในท้องนะ
เออ
ถ้าได้กินยาดีแล้วนะสิสมบูรณ์ครบถ้วนทุกสิ่งทุกอย่างสามสิบสองประการ
เออ
และที่สำคัญนะ
อยากกินแต่น้องบัดนี้
เออ
ตอนนี้พี่เนตรอยากได้ผู้หญิงคือผู้ชายก็ครับ
อุ้ยก็อยากได้ผู้ชายผู้ละนอพี่พ่องก็อยากได้ผู้ชายแหม
อยากได้ผู้ชาย
เออ
ณตอนนี้นะครับ
ว้าย
ยาดี อยู่กับท่านนี้แล้ว
เอายาดี
ถ้าพี่เนตรกินนะครับ ที่ได้ลูกผู้ชาย
เอายาดีที่
เป็นแท้แน่นอนครับ
ว้าย ยาดีที่นี่เอา เอายาดีคือสีคุ้นๆแท้
เอา
แบบไหนตับ
บ่แม่นเอามาน้ำหมอเพี้ยนนะผ้าบ่
คือแนวมากแท้ว่า
คนละยาครับหมอเพชรนภา
ดี
หมอเพชรนภาน่ะกินแล้วหนีขึ้น
โอ้
เออ
ยานี่ล่ะ
หัวแข็ง
โอ้
โอ้ย
บำรุงลูกบำรุงลูก
โอ้โอ้โอ้ยเมาหยอกกับตลกนั่นแล้ว
เออ
ตับ
พี่เนตรครับ
อืม
กินจากหน่อยได้ครับลูกในครรภ์น่ะสิได้แข็งแรงครบสามสิบสองประการครับพี่เนตรภา
เอาเลยเอาเลย
เนตรชวีสิไปเนตร
เออเนตรชวีเนตรภาอยู่ปฐมพุ่นน่ะ โอ้ย
มันเป็นมุก
ป้า ดทานินเจ้า
ครับผม
เออ
มาดีคักดีแน่แท
โอ้บดีจังได
้ ถ้าพี่พงหูว่าเจ้าดีปัน
อันอันแบ่งกันในบ่นี่สี่ห้าคนนี่แบ่งกันในบ่
อันมาทางนี้ได้ปะคะ
ไหวอยู่บ่ชมพู่นั่นน่ะ
ไหวอยู่ค่ะสู้ตายเด้มาจากใจเกินร้อยบ่ได้ย่อมไผ่นะค
เออ
อืม
เล
ะ
ย
โอเคเหยียดเหยียด
เดี๋ยวให้จุดเขียวๆกินก่อน
โอเค โอเคค่ะ
ใจเกินร้อย
จัด
ได้กินซื้อๆกัน
โอเคโอเคเอามาฝากกับ
อืม
จัดไปเลยค่ะพี่ทาริน
เอื้อยไว้ก็ได้
จักหน่อยหรือสิกินก้อนก็ได้ได้ซิมก้อนก็ได้
โอเคโอเคเดี๋ยวส่งข่าวเด้อ
ตับ
นี่แน่นี่แน่
จ้าพี่ทารินค่ะ
นี่แน่นี่แน่
จ้า
เอ้ย
จ้าไอ้ โอ๊ยตับตับ
ฮะจะเป็นรอให้
เดี๋ยว เดี๋ยวให้เนตรชวีกินเบิ่งเนาะไอ้เนาะ
เออเดี๋ยวจะส่งข่าวนะนี่ไอ้นี่นี่เนอะไอ้จะเป็นเนอะ
เออ ตับ ตับ ตับ
ใจเกินร้อย
ไอ้จะโบโบโบ
จะกินหลายเด้อสิขึ้น
มึงไปลองซิมึงดูมึงไปลองจักหน่อยดู
ไปไป
ไปไป
ไป อีอันนี้
อีตับ
บ่แม่นดีแต่ผัวมึงเด้อค่ะ น้องผัวมึงก็ดีคือกัน
เออ
บ่ว่าเลยอีหามึงแต่ว่า
ปาดเอายกเอายามาส่ง
มึงมึงลองซิมก่อนกูเด้อ
ใจ เออเอามาดูสิ
เดี๋ยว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  แต่ว่ามึงสิกินได้จังไหนมึงบ่มีอีไออีมีน่าไหมอีหามึง
อ้าวกูพิสูจน์บ้างซื้อว่ามันยาดีหรือบ่ดีกูจะเป็นตัวพิสูจน์ให้คันมันบ่ดีกูจะเป็นหนูทดลองให้มึงเอง
อืม
เอาเอาจังสันติ
อืมกูจะเป็นหน่วยกล้าตายให้มึง
จัดไปอีตุก
ให้กูชิมเด้อ
หน่อยๆเด้อ
เออหน่อยหน่อย
อีหามึง
นิดเดียวนะแบ่งกัน
หน่อย
มันหลายคน
เด้อสู
มึงปั่นกูแน่
เออ มีหอดเฮีย เอออีหามึงมันสิเบิดแล้วน่ะน่ะ
เอามาคือแซ่บแท้
ตับ ตับ
มึงตายน้ำมาแต่ใส่เดี๋ยวนี้
โว้ย
คือใบตับ
ตับมึงคือว่า
นั่น มี
นี่มาออกฤทธิ์ท่านตาเห็นแท้นอกบัดนี้
แม่มึง
โอ้ยนอ
ตากล้อง
โอ้เอานะ
โอ้ยอีหามึง
มึงสิไปเอิ้นหาตากล้องอีหยังผัวมึงอาจารย์มือคีย์บอร์ดผุนมึงเห็นบ่ผุนน่ะ
ตากล้องทางไหนอีก
โอ้ยกูกินอันนี้กูคือกระชุ่มกระชวยแท้
มันเป็นจังไหนตาบอกกูฟังกูดัง
โอ้ ยกูขึ้นเว้ย
โอ้โอ้โอ้ตายตาย
เฮ้ยเแม่แม่มันนี่แม่เอ้
แม่อินมาหามา
ย
ตับตับตับ
โอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นอีหามึง
อะ
ขนาดกูกินน้อยๆดินี่
เน็ต
เนียดเนียดมึงกินบังดูเนียด
เน็ตให้กูกินจักหน่อยนะเน็ต
เอาติ
เฮ้ย
จัดไปเนี่ย
เอาลองเมืองกันนะเนี่ย
เนี่ยสู
กูบ่ไหวแล้วดินี่
กูอยาก
หามันดี
เอาเอาสันเอาจากน้อยเอา เอาจากน้อยเด้อ
คือบ่เนาะ
มึงจะกิน
น้อยเดียวน้อยเดียวเด้อ
มึงจงไว้ให้อีเนตกินนะเด้ออย่ากินผู้เดียว
ฮะ เตะไม่คือบ่ล่ะ
คือคือโอ้ยแล้วแล้วยุงกัดแล้วนี่ เป็นจังไหนอีนี่กระชุ่มคือกูบ่
เอากูกินแล้วมันคือเด้งหน้าบาดเนี่ยเอา
ไปจังไหนไป เอามึงคือล่ำหนาแท้
เน็ต
เฮ้อ
มันคืออยากไปนาไปหาแท้เน็ต
มึงเปลี่ยน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ใจเย็นๆ
อันนี้น้องกินดูเอ้า
เดี๋ยวให้ให้ให้นางเอกใจเกินร้อยกินก้อนบัดนี้
เออตั้งใจเกินร้อยกินดู เออ
อยากรู้อาการว่าจะเป็นแบบใด เอากันนะเอากันนะ
กินได้เยอะเตี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
กินได้อยู่
กูที่นั่งกูที่นั่งเบิ้งคักๆนี่เอา
เสียงทางนั้นคือดังเท่
อย่าให้น้อยนาเขาเด้อ
ก็
สู้เขาสู้เขาหนู
เอา บ่มีทองก็กินได้อยุติดะยา
กินได้กินได้
เออได้ได้
ขนาดนี้
กินได้
ได้มันไม่แห้ง
ได้ได้
เขาเอิ้นว่ายาสตรีตาเต็มหี
โอ้ย เอายก
สาธุเด้อคุณพระบุตรประธรรมพระสงฆ์
เออ โอ้ยทำหาพระพุทธธรรมมาสูงแล้วมัน
ตอนนี้พระอีหงางพระสังฆจายกระซอยบ่ได้
มึ งอย่าให้เสียหน้าใจก็รอนะหนู
เอาจังสันเตีย
เอารถละ
เออ
จัดไปลูกพี่
หัวหน้าบอยเบิ้งอยู่เดี๋ยวนี้เอาเลย
เอออย่ากินเบิดเด้อ
การแสดงค่ะการแสดง
ของแท้ตัวนี้
เออบ่มีดอกเหล่าปลอมนั่นนะ
เอาจักหน่อยเนาะ
อืม
อ้าว ปาดกลัวเป็นลำธาร
ยังไม่ได้กินอยู่
เออ เอ้ยเบิ่งได้แม่เนาะ
พักขวก็ได้
เออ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 เอ
ว้า ว
ทำดี
อ อาการเป็นจังได
โอ้ย
มี
มันคือเป็นแบบนี้
มันเป็นจังไหน
แบบใด
ขอดนตรีนะอาจารย์ บอแมนขอบอลักสีดำเนี่ยค่ะ
โบลักสีดำแล้วแล้วตอนนี้
เอาเดาเดา
หวานชูฉีฝอไฟ
แม่มาเนี่ย
เนี่ย
เนี่ย
โอ้โห
เนี่ย
คือดีแท้ โอ้
เนี่ยเนี่ย แม่มาเนี่ย
เนี่ยโอ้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 
อ่ะอ่ะ ปาดขนาดกินหน่อยๆได้นี่
เออเอาบัดนี้อยากเห็นนางเอกเชอรี่กิน
เออ
กูว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตับเดียว
กว่ากว่าสิฮอดกูสิบ่เหลืออยู่ฝาเดียวนี่ติ
ตับ
เอา
เฮ้อ
อีตาบ
มันเป็น
เฮ้อ
เอาอีดีเด้อ
ยังไง
อาจารย์ไหน
จงเนด้า
ไอ้ แน่นมันเล่นเบิร์ดแล้วกูสิเล่นยังเดี๋ยวนี้
หาเพลงมามวนมวน
อันนี้ติ
เออ
โอ้เดี๋ยวถอดเกือบก่อน
อันอันนั้น
โอบาด
เออมีหอดถอดเกือบ
เอาดีๆนะหมอ
ขอเสียงคนมักอะ
ยังบ่ทันได้กิน
ไม่ได้กินคือเมาแท้
เอา
เออ
แสดงแสดงการ
ที่แสดงซื่อๆ
เอาบัดนี้เอายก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 
แสดงค่ะ
เอา
มาบ่ให้เสียหน้าหมอลำใจเกินร้อย
เออ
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 หัวหน้าบอยเบิ่งอยู่
ขอเสียงคนมักผัวเขานะคะ
อากินสิ
เออ
โอ๊ย
เอากินแล้วไปเดี๋ยวเนี่ย
เอา
ปาดจับซื่อๆกับเมา
บ่ท่าน บ่ท่านกินมันกะเซ่เลย
แสดง
เออ
ได้กินบ่นอ
แสดง
แสดง
เนียดนอมึงได้กินบ่นอมื้อนี่
อ่ะอ่ะหนึ่งสอง
โอ้ยจงจงเนี่ยเดี๋ยวจงจงจง
เฮ้ยเดี๋ยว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 ว่าถูเหลียฝาเดียวอีหลี
เดี๋ยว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  มึงจงไปให้นางเอกเนี่ย เอาโบลักสีดำหนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับเดี๋ยวโอ้ยโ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 ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สัวสัว
อ่ะ
สัว
เฮ้อ
ว่าแม่นกูกินหน่อยก็มูติกูบ่ได้ชื่อสูว่ะ
เอา
กูต้องกินหลายทีหลัง
นี่ท่านมาจบดอกบัดนี้เอาอีชมพู่บัดนี้
เอาเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จงไปเล่นเพื่อนเท่าเนี่ยลุกลุกเอา
ชมพู่มัน โอเคโอเคเนียนเนียนกินมึงดูเพียน
เอาบัดนี้
ไปไป
มันบำรุงท้องมันเป็นจังไหนนี่เบิ่งกินมึงดู
ดีอีหลีตัวไอเนต
เอาสนะเนชวีเธอต้องมั่นใจ
เออ
แมนแตะบอกเฮาก็กินให้เบิ่งแล้ว
สุดท้าย หลายกว่ามูได้บัดนี้
เบิดเลย
เออ
เอาแล้ว
เออเออ
งึกงึกงักงัก
เออเออ
งึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงัก
เออ
ทรงลงเสียงเหลงมันเป็นทรงลงเสียงเหลงมันเป็นมาลงมาแรงมันเป็นคือโซบะแพงมันเป็นเมงเซงเซง
ว่าบ่ได้กินดอกมันนี่ เฮ้ย
มันเป็นมาลองมาแรง
เดี๋ยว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 
งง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 
ฮะ
อัน
งงงงงงง
เนตเนต ท้องสองเดือนเนต
งงงงง
เดี๋ยว ผู้นี้เมาแล้วเด้อบัด
โอ้ ย
โอ้ย นี่
เอา
ปิดจังไหนอากาศบอกกูสิ
มันคือเป็นวืบวืบวับงักงึกงึกงักงักสิวะอีตาบ
อย่าแท่งเด้อสูบ่แม่นเรา
กระชุ่มกระช่วยบอ
คือจังกูบ่ได้มีลูกนี่แหละอีห่า
มึงมีอย่างอีกจังสีผัวบอ
แน่นอนเหรอตาบเอ้ยกูไหวแน่นอน
มึงอย่าบอกอย่าบอกแห้งนะสูอย่าบอกแห้ง
คือหยัง
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่นมาหาปลาเฮานี่เดี๋ยว
เออเอาเหลืออยู่น้อยนึงกูกินเด้อ
เออเอาสันมึง
อีนี่บ่คือหมูนะมึงเนาะ
เป็นจังไหน
เออ